สวัสดีครับ ผมทนายวสวัตติ์ครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมเองก็มีข้อกฎหมายดีๆนะครับ ที่จะมานำเสนอให้ทางท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับ หัวข้อกฎหมายในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคดีขาดอายุความเช่าซื้อ สามารถที่จะฟ้องร้องบังคับคดีกันได้หรือไม่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของข้อกฎหมายกันก่อนนะครับ ว่ามีการบัญญัติไว้อยู่ที่กฎหมายอะไรนะครับ แล้วก็มาตราอะไรนะครับ แล้วความหมายของการเช่าซื้อเนี่ยคืออะไรนะครับ ในส่วนนี้มีการบัญญัติไว้อยู่ที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรา ห้าเจ็ดสอง นะครับ มาตรา ห้าเจ็ดสอง เนี่ยได้ให้ คำนิยามนะครับ หรือรายละเอียดในเรื่องของการทำสัญญาเช่าซื้อไว้นะครับ ว่าอันว่าเช่าซื้อนั้นคือสัญญา ซึ่งเจ้าของเอาทรัพย์สินออกให้เช่า และให้คำมั่นว่าจะขายทรัพย์สินนั้น หรือว่าจะให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นสิทธิ์แก่ผู้เช่า โดยเงื่อนไขที่ผู้เช่าได้ใช้เงินเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้ข่าวนะครับ ถ้าสรุปง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นสองแนวทางด้วยกันนะครับ แนวทางแรกก็คือว่า เราไป ดูรถนะฮะ แล้วเราชอบ แล้วเราต้องการที่จะซื้อรถนะครับ แต่เงินไม่พอนะครับ เราก็อาจจะมีการขอสินเชื่อกับทางธนาคาร leasing นะครับ finance ต่างๆนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า เราเองเนี่ยนะครับ มีรถอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องการที่จะใช้เงินนะครับ เราก็เลยเอารถในส่วนนี้ ไปเข้า finance นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเช่าซื้อด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าการที่เราเอารถเข้าไฟแนนซ์ในส่วนนี้ นะครับ ผลในทางกฎหมายมันจะเป็นยังไงนะครับ ผลในทางกฎหมายเนี่ย นะครับ รถนะครับ กรรมสิทธิ์ในรถเนี่ยจะเป็นของผู้ให้เช่าซื้อนะครับ แล้วในส่วนของผู้เช่าซื้อล่ะนะครับ ตามกฎหมายถือว่าเป็นผู้ครอบครองนะครับ เราดูได้จากตรงไหนเพิ่มเติมได้นะครับ โดยปกติแล้วเราก็จะมีเล่มทะเบียนรถนะครับ ถ้าท่านเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เลยเนี่ย ท่านก็จะได้เล่มทะเบียนรถมานะครับ แต่ถ้าท่านมีการเช่าซื้อรถยนต์นะครับ ท่านเองก็จะได้รับสำเนานะครับ เล่มจดทะเบียนรถยนต์นะครับ มากับทาง leasing นะครับ ส่วน leasing ก็เก็บตัวจริงไว้นะครับ เมื่อคุณโอน กรรมสิทธิ์ชำระกันเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย คุณถึงจะได้เล่มทะเบียนกลับคืนมานะครับ นะคะแล้วก็ในส่วนของเล่มทะเบียน หรือเล่มจดทะเบียนรถยนต์เนี่ยจะมีการระบุรายละเอียดต่างๆไว้นะครับ รายละเอียดในส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของรายการการจดทะเบียนนะครับ นะฮะก็จะมีการจดทะเบียนเมื่อไหร่เลขทะเบียนอะไรนะครับ จดทะเบียนที่จังหวัดอะไรนะครับแล้วก็จะมีการระบุประเภทของรถยนต์นะครับว่ารถยนต์นั่งกี่คนนะครับ ตัวถังอะไรรถรุ่นยี่ห้ออะไรนะครับ อันนี้คือจะส่วนแรกจะเป็นรายละเอียดในส่วนของรถยนต์นะครับในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของว่าใครเป็นเจ้าของนะครับถ้า ท่านเองเนี่ยเป็นผู้เช่าซื้อนะครับท่านเองจะมีสถานะของการครอบครองรถยนต์เท่านั้นนะครับก็จะมีการระบุไว้เลยนะครับว่าในกรในขอเนี่ยเป็นผู้ครอบครองนะครับแต่ถ้าคุณมีการขอสินเชื่อ หรือไปเช่าซื้อไว้นะครับก็จะมีการระบุไว้ว่าบริษัทอะไรนะครับเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็จะมี ลักษณะของการ ทำสัญญาเช่าซื้อนะครับจะมีแบ่งประเภทชัดเจนว่าใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แล้วก็เป็นผู้เช่าซื้อนะครับ จากประเด็นข้อกฎหมายในวันนี้นะครับที่หยิบยกขึ้นมานะครับว่าในคดีที่ขาดอายุความเช่าซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะฟ้องร้อง บังคับคดีดำเนินคดีกันต่อไปได้หรือเปล่านะครับผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับเป็นเคสเช่าซื้อเหมือนกันนะครับผู้เช่าซื้อเนี่ยมีการเช่าซื้อรถยนต์นะครับแล้วก็ผ่อนไม่ได้มีการคืนรถไปตั้งแต่ปีสองห้าสี่แปดนะครับ แล้วก็พอคืนไปแล้วเนี่ยทางผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยเอารถออกขายทอดตลาดไปนะครับในปีเดียวกันก็คือปีสี่แปด แต่มีปัญหาตรงที่ว่าเมื่อขายแล้วเนี่ย ขายแล้วเนี่ยขาดทุนหรือไม่ได้ราคานะครับคำถามคือว่า ในกรณีที่ขายแล้วขาดทุนหรือไม่ได้ราคาเนี่ยอายุความในการฟ้องร้องเนี่ยมันกี่ปีนะครับในกรณีนี้ตามกฎหมายถือว่าเป็นเรื่องของการฟ้องขาดราคาอายุความมันอยู่ที่สิบปีนะครับ ถ้ามีการขายทอดตลาดปีสองห้าสี่แปดเป็นที่เรียบร้อยนะครับถามว่าในปีสองห้าหกห้าเนี่ยนะครับ ทางผู้เช่าซื้อเนี่ยสามารถมาฟ้องเรียกเงิน กับผู้เช่าซื้อได้หรือเปล่านะครับ แม้ที่มันเกินสิบปีมาแล้วก็ตามนะครับ อันนี้ ในทางกฎหมายนะครับต้องบอกก่อนว่า ในคดีแพ่งนะครับถ้าเป็นคดีที่ขาดอายุความแล้วเนี่ยทางเจ้าหนี้นะครับหรือผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้อง ดำเนินคดีได้ นะครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายนะครับ แต่สิทธิ์ของ ลูกหนี้นะครับ หรือสิทธิ์ของผู้เช่าซื้อเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะปฏิเสธได้ตามกฎหมายด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นไปตามมาตรา หนึ่งเก้าสามทับเก้า นะครับ หนึ่งเก้าสามทับสิบ นะครับ ที่บอกไว้ว่าถ้าในคดีที่ขาดอายุความแล้วเนี่ย นะครับ ลูกหนี้มีสิทธิ์ที่จะยกประเด็นพวกนี้ขึ้นต่อสู้นะครับ หรือมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธที่จะไม่ชำระหนี้ในส่วนนี้ได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้กฎหมายมีการบัญญัติไว้เพิ่มเติมว่า ในกรณีที่คดีมันขาดอายุความแล้วเนี่ย นะครับ เป็นหน้าที่ของลูกหนี้นะครับ เลยว่าจะต้องยกประเด็นข้อต่อสู้เนี้ยนะครับ ว่าขาดอายุความแล้วเนี่ยขึ้นต่อสู้ในชั้นศาลด้วยนะครับ ในกรณีที่คุณถูกฟ้องร้องบังคับคดีมาแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ต่อสู้ในเรื่องของอายุความไว้เลยเนี่ย นะครับ ก็ไม่ได้เป็นเหตุนะครับ ให้ศาลที่จะหยิบยกประเด็นเรื่องของอายุความเนี่ยขึ้นมาพิพากษายกฟ้องได้เหมือนเช่นคดีอาญานะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปที่ผมทำขึ้นมานี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับทางท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่สามารถเข้าถึงข้อกฎหมายได้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าใจในข้อกฎหมายได้ง่ายนะครับ หากทางท่านผู้ชมท่านใดเห็นว่าคลิปนี้ดีแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ